นี่ว่าจะไปตัดเลย
จริงๆไม่ต้องปั่นหรอกช่องนี้ก็สวยดี
ไม่เห็นจะตอบโจทย์เลย
โจทย์คืออะไร
โลกลง
ใครตั้งโจทย์
โจทย์ก็คือแบบอยากตื่น
โจทย์ของพวกมึงอะ
อยากตื่นขึ้นมาแล้วก็สะบัดสะบัดผมแล้วก็ออกจากบ้านได้เลย
ไม่ใช่โจทย์ก็คือหนุ่ม
อุ้มลองตอบจำเลยบ้างนะ
หนุ่มบวบไม่ใช่เหรอหนุ่มบวบ
ผู้ต้องหา
ใช่ไหม
ที่ทนายโจทย์อ่ะ เสียดายมากเลยมีเมียเป็นตัวเป็นตนแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ้าวในที่สุด
เซ็งว่ะ
อ่าซูมพี่ลี่หน่อย
อีท็อปนี่ซุกซนเหลือเกิน
ต้องต้องให้เสียงสัมภาษณ์ด้วยไหมอ่า
อ๋อ
พี่ยุ้ยให้เสียงหน่อย
อ่าอ่าคุณหมอคะอยากทราบว่า
ไอ้อู้เขาเสียสมา
เสียงมากสังคมไทย
ปักอู้เขาไม่ใช่บทสนใจหรอกพี่เขา concentrate อยู่แล้วเขาจะเสียสมาธิ
ยังมีอะไรจะ
เขา concentrate แล้วเขาจะมาไขว้เขวอะไรกับอุ้มละ
ถ้าเป็นฉันฉันก็เสียสมาธิ
เธอ
ร้านนี้ปิดกี่โมง
อะไรเธอ
จะไปกินข้าวเนี่ยโคตรหิวเลย
ถ่ายเขาบ้างลูก
พี่เป็นไรเนี่ย
ต้องกลับไปดูคนเกรียนผีนะคะ เพื่อชีวิตที่ดีกว่า
เสียงเบาเสียงเบา
ฮะ
ก็พูดเสียงดัง
พูดไม่ได้ ต้องกลับไปดูคน เกรียน
อีกไอเดียท็อปอีกโคตรหลายเลย
คนเกรียนผี
แล้ว
คนเกรียนผีเดี๋ยวออกเสียงภาษาไทยให้
เออคน
ซับชาโชขึ้นซับไตเติลด้วยนะ
คนเกรียน
ให้อุ้มเขียนแอปรู้จักกันอย่างเดียวเลย
คนเกรียนผีถ้าโอเค
พอแล้ว
ๆ อุ้มกับพี่ยุ้ยอาจเจอพลังงานมวลสาร หรืออะไรอยู่ <laughs> อะไรมันพูดว่าไงนะ
พลังบ้าของคุณนี่แหละ
อาจพลังงานหรือมวลสาร
ก็เป็นได้
ความเป็นอีน
อาจารย์ทองทาน